สวัสดีครับ ผมเน็ก Autospinn ครับ วันนี้เรามาอยู่ในเจ้า NETA V2 กันอีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ในสนามทดสอบขับขี่
ความเร็วได้นะครับที่นิ้วโป้งฝั่งด้านซ้ายครับ
เพื่อมาลองว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเจ้า NETA V2 เนี่ยมันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากน้อยขนาดไหนนะครับ จากก่อนหน้านี้เนี่ยเราทดสอบการขับขี่ในเขาใหญ่ Challenge ไปแล้วนะครับ เราเห็นแล้วว่า NETA V2 เนี่ยมันใช้งานได้ยอดเยี่ยมมากกว่าเจ้า NETA V เดิมๆขนาดไหน เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาลองระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขาที่ใส่มาให้แบบเยอะมากๆเนี่ยในสนามทดสอบดูซิว่าทำงานเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเซตรถให้พร้อมก่อนนะ ตอนนี้เราตั้งค่าของตัวรถนะเดี๋ยวเราเปิดปุ๊บโอเค เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันว่าใช้งานขับขี่ในสนามทดสอบเป็นอย่างไร ซึ่งต้องบอกว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ของ NETA V2 เนี่ยให้มาแบบท่วมมากๆเลยนะครับมาดูกันนะ มีระบบ Adaptive Cruise Control มีระบบ Lane Keep มีระบบรักษาตัวรถให้อยู่กลางเลน มีระบบป้องกันตัวรถออกนอกเลน พร้อมระบบดึงรถกลับ มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนรถคันหน้าเคลื่อนที่ โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะมากๆ ยันระบบเบรกฉุกเฉินนะครับผม โดย Adaptive Cruise Control ของเขาเนี่ยทำงานจนถึงความเร็วจุดหยุดนิ่งด้วยอย่างที่เราได้เคยลองให้ดู แต่ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันแบบเรียกได้ว่าเป็นสถานที่สำหรับทดสอบแล้วกันจะได้ดูกันแบบอิ่มๆเลยนะครับว่าทำงานมันเป็นแบบนี้แหละ ซึ่งเวลาเอาไปขับบนถนนจริงๆ มันก็จะทำงานลักษณะแบบนี้นะครับ โดยอันแรกที่เราจะลองก็คือตัวของระบบ Adaptive Cruise Control ก็จะทำงานเป็นอย่างไร ในกรณีที่เราตั้งความเร็วไว้ประมาณสัก 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมีรถตัดมาด้านหน้าเราแล้วเขาก็เบรกเนี่ยดูซิว่ารถเนี่ยจะจัดการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาลองกันครับ เราออกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งความเร็วไว้ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่รถแล้วก็ล็อกความเร็ววิ่งไปนิ่งๆนะครับนิ่งๆแล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยจะมีรถตัดมาด้านหน้าเราตอนนี้ผมชักเท้านี่เท้าผมอยู่นี่นะครับเห็นไหมนี่รถตัดมาด้านหน้าเรานะครับแล้วเดี๋ยวดูนะเท้าผมอยู่นี่นะเห็นไหมรถคันหน้าเบรกนะรถก็ชะลอความเร็วให้ดูคันหน้าหยุด ฟึบ นี่หยุดละทำงานนิ่งมากคุณผู้ชมทำงานแบบนิ่งมากนะดูค่อยๆออกนี่ทำให้หมดเลยโอ้โหเรียกได้ว่า NETA V2 เนี่ยถ้าซื้อ V2 แนะนำนะคุณผู้ชมรุ่น Smart เท่านั้นนะรุ่น Lite นี้ลืมไปซะนะมารุ่น Smart เลยนะครับรุ่น Smart นี้ยอดเยี่ยมกว่าเยอะทีนี้เดี๋ยวเขาหักเลี้ยวไปแล้วนะครับเราก็เลี้ยวตามไป โอเคถ้าเราเบรกระบบก็ตัดทั้งหมดนะครับให้เราขับต่อเองไปต่อปุ๊บกลับมาเปิดระบบตบ2ที่นะตอนนี้เขาก็ทำงานแล้วนะครับโดยความเร็วเขาจะ
ครับเราตั้ง รถอยู่ใน set speed ไว้ที่ความเร็วสัก35ถึง 40 ระยะความเร็วห่างกัน
อยู่ที่ 30 เพิ่มไปสัก 35 ไปสัก 40 ตั้งความห่างได้นะครับ 1-5 นะเอาความห่างระดับ 5 เลยจะได้แบบห่างนิดนึงนะครับมองเห็นระยะที่แบบ safe safe พอรถคันหน้าหลบไปปุ๊บนี่เราจะเห็นได้ว่ามีรถจอดอยู่คันนึงนะครับดูซิว่าเขาจะจัดการยังไงปุ๊บเขาตรวจจับปุ๊บนี่เขาชะลอเองนี่เท้าผมอยู่นี่นะเท้าอยู่นี่ดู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 นี่ หยุดเองปุ๊บ5นี่หยุดให้เองเลยถ้าเราจะไปต่อปุ๊บแล้วก็หักพวงมาลัยไปแล้วก็หลบนะคันนี้เขาอาจจะพักรถอยู่นะครับเอาง่ายก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเจ้า NETA V2 รุ่น Smart เนี่ยยอดเยี่ยมนะยอดเยี่ยมถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็ พึ่งพาได้นะครับอย่างที่เราเคยลองให้ดูในเขาใหญ่ Challenge นะครับจะเห็นได้ว่ามันช่วยเหลือการขับขี่ของเราได้มากจริงๆ ซึ่ง NETA V2 รุ่น Smart คันนี้ที่เรากำลังขับกันอยู่เนี่ยเป็นรถคันที่ประกอบในประเทศไทยแล้วนะครับคันเดียวกับที่เราดูคลิปประกอบ NETA V2 ในโรงงาน NETA ที่นิคมบางชันในกรุงเทพเนี่ยแหละฮะจะบอกว่าทุกอย่างของรถเนี่ยมันเหมือนกับตัว TC ที่เราขับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างระบบเบรกการขับขี่เนี่ยมันเหมือนกันหมดเพราะงั้นแล้วรถประกอบเมืองไทยกับรถนำเข้าจากเมืองจีนเนี่ยไม่ต่างกันนะครับมีคุณภาพเหมือนกันระบบช่วยเหลือการขับขี่เหมือนกันช่วงล่างเหมือนกันขับดีเหมือนกันต่างกันนิดเดียวก็คือตัวของไซส์แบตเตอรี่ที่รถเวอร์ชันไทยเนี่ยจะใช้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 36.1 กิโลวัตต์อาวที่ประกอบในประเทศไทยของเรานั่นเองซึ่งต้องบอกว่า NETA V2 เนี่ยเขาใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยเนี่ยมากถึง 68% เลยนะครับถือว่าใช้ local content เยอะมากๆอีกแบรนด์หนึ่งของรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบ Pilot Assist ใน NETA V2 กันนะครับว่ามันทำงานได้อย่าง
จะลองชะลอความเร็วนะครับ
ยอดเยี่ยมมากน้อยขนาดไหน
แล้วดูว่ารถจะชะลอความเร็วตาม
เดี๋ยวเราจะทดสอบในสนามนะวิธีการของเราก็คือเดี๋ยวเราจะต้องตบก้านเกียร์ลง2ทีนะครับเหมือนกับรถเทสลาเอางี้ดีกว่านะตบลง2ทีนะครับนี่ Pilot Assist จะทำงานโดยอัตโนมัติซึ่งเขาจะควบคุมพวงมาลัยให้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราตั้งความเร็วสัก60นะดูนะคุณผู้ชมตรงนี้เป็นโค้งซ้ายยาวๆเลยนะแล้วรถเนี่ยจับความเร็วรถคันหน้าอยู่เห็นไหมนี่ผมปล่อยมือแบบนี้แล้วรถก็เข้าโค้งให้เลยนะครับเนี่ยไปแบบสบายๆนะครับชิวๆเลยขยับนิดนึงนะครับเขาเตือนนะเพิ่มความเร็วสิดูนะ65 70ดูผมปล่อยนะโอเคปล่อยนั่งกอดอกเลยดูคุณผู้ชมรถเลี้ยวให้อึ๊บโค้งซ้ายไปอึ๊บเห็นไหม อันเนี้ย นี่แหละครับระบบใน NETA V2 นะครับแต่ว่าเขาก็จะเตือนนะคอยเตือนเรื่อยๆว่าจับพวงมาลัยหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ Auto Pilot เต็มระบบนะครับเป็น Pilot Assist แต่เบื้องต้นเนี่ยมันทำได้ขนาดนี้เลยนะรถคันละ 570,000 ให้มาขนาดนี้ครับนี่ดูนะขยับนิดนึงโอเคทีนี้ทางตรงเนี่ยชิวๆอยู่แล้วนะครับทางตรงนี้สบายๆแล้วก็ถ้าเกิดรถมันจะออกนอกเลนเนี่ยดูนะมันก็จะดึงกลับเห็นปะปึ๊บมันก็จะดึงกลับเห็นไหม ปึ๊บดึงนิดนึงนะครับโอเคมีป้ายขวางนะครับเราต้องหลบด้วยตนเองนิดนึงเดี๋ยวรถระบบก็จะกลับมาจับเองตลอดนะครับถึงแม้ว่ารถจะออกนอกเลนหรือเราจะกระตุกพวงมาลัยหลบเนี่ยรถก็จะกลับมาทำงานเองนี่ข้างหน้าเบรกเขาก็เบรกตามเป็นไงเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวรถข้างหน้าออกตัวแล้วตัวรถจะจัดการยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวนะรถคันหน้าออกตัวปุ๊บเขาจะเตือนให้เราออกตัวนะครับแตะคันเร่งไปปุ๊บแค่แตะนิดเดียวเนี่ยผมชักเท้ากลับมาแล้วเห็นไหมรถเขาก็ไปต่อเองนะครับที่ผมปล่อยมือนี่คือเพราะผมอยู่ในสนามทดสอบนะผมเลยปล่อยมือเต็มที่เลยนะครับนี่ดูนะปึ๊บเนี่ยเห็นไหมรถประคองเองหมดนะครับถ้ามองจากในกล้องเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะนี่ข้างหน้าเบรกอีกแล้ว
และนี่จะเหมาะกับการเวลาที่รถติดในเมืองนานๆระยะเวลา
นะหยุด ปึ๊บ
15 ถึง 20 วินาทีขึ้นไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวดูนะ
ตัวนะครับ
เดี๋ยวรถคันหน้าสักพักเขาจะออกตัวโดยที่เขาจะ
ระยะเวลาที่ผมพยายาม 15-20 ขึ้นไปประมาณนี้ครับ
หยุดสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าระบบจะจัดการยังไง
ชอบประมาณ
นี่เขาจะเตือนให้เราเนี่ยแตะคันเร่งนะครับแตะไปปุ๊บนี่เขาไปต่อนะครับนี่ทีนี้เวลาเข้าโค้งเนี่ยเขาชะลอความเร็วให้หน่อยๆด้วยนะ
ผู้ใช้รถเวลาที่ รถติด
ครับ
ในเมืองโดยที่เราไม่
พอจับรถคันหน้าได้ปุ๊บเขาก็ชะลอให้เองโดยที่เท้าผมนี่อยู่นี่นะครับผมชักเท้ามาอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ดูนะเท้าผมยกขึ้นมาก็ได้นะนี่ผมไม่ได้ทำอะไรกับรถนี่ผมยกอยู่งี้เนี่ยดูนะ <laughs> อาจจะไม่สุภาพนะแต่ผมทำให้ดูว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยเห็นไหมรถมันชะลอเองเห็นไหมชะลอเองแล้วก็การชะลอทั้งหมดเนี่ยของ NETA V เนี่ยใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำให้เราสามารถปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ได้ด้วยอันนี้ยอดเยี่ยมจริงนะระบบช่วยเหลือการขับขี่ของ NETA V2 ผมว่ารุ่น Smart ยังไงก็คุ้มที่สุดครับอย่างที่เราได้เห็นไปนะครับว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ใน NETA V2 รุ่น Smart เนี่ยมันยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับใช้งานได้จริงมั่นใจได้นะครับถือว่าเป็นระบบที่ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับกับราคา 569,000 บาทเนี่ยส่วนต่างจาก NETA V2 รุ่น Lite เนี่ยอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับถ้าแนะนำเลยซื้อ NETA V2 ยังไงก็ต้องรุ่น Smart เท่านั้นนะครับไม่มีเหตุผลอะไรให้ซื้อรุ่น Lite เลยรุ่น Smart เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคากว่ามากๆนะครับเพิ่มเงิน 20,000 คุณได้ระบบขนาดนี้นะครับถือว่าคุ้มจริงๆส่วนถ้าเปรียบเทียบกับ NETA V รุ่นเดิมที่ยังพอมีให้สามารถซื้อได้อยู่นะครับ NETA V รุ่นเดิมเนี่ยราคาจะอยู่ไม่เกิน 500,000 บาทแล้วนะตอนนี้เนี่ยส่วนต่างอยู่ประมาณ 70,000 บาทถึงเกือบแสนบาทเนี่ยถามว่า NETA V2 น่าเล่นไหมก็ต้องบอกว่ามีความน่าใช้นะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆช่วงล่างเนี่ยปรับมาใหม่ยอดเยี่ยมขึ้นเยอะนะครับไปดูรีวิว NETA V2 กันในฉบับเต็มได้นะครับก็ถือว่า NETA V2 รุ่น Smart เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าใช้มากๆในงบประมาณไม่เกิน 600,000 บาทครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Autospinn ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ